สวัสดีค่ะเด็กๆครูแอนค่ะ
ครูเอ๋ค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ
เราจะเปลี่ยนไข่ต้มธรรมดาธรรมดาให้เป็นไข่ไดโนเสาร์
เอ๊ะจะเป็นไปได้ยังไงคะครูเอ๋
จะเป็นไปได้ยังไงนั้น เรามาดูวิธีทำและเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ
ไข่ต้ม สีผสมอาหาร แก้วน้ำ ถุงพลาสติกและหนังยาง
เตรียมน้ำเปล่า แล้วนำสีผสมอาหาร เทลงไปในน้ำ แล้วคนให้เข้ากัน
นำไข่ที่ต้มสุกแล้ว มากระเทาะให้เกิดรอยร้าวทั่วทั้งฟอง ระวังอย่าให้ไข่แตกนะคะ เสร็จแล้วนำไข่ใส่ถุงพลาสติกที่เตรียมไว้ เทสีผสมอาหารใส่ลงไป มัดปากถุงให้แน่นเลยนะคะ เขย่าให้ไข่โดนสีทั่วทั้งฟองเลยนะคะ
พักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ นำถุงมาแกะเอาไข่ออก จากนั้นนำไข่ไปล้างด้วยน้ำสะอาด ทีนี้ได้เวลาปอกเปลือกไข่แล้วค่ะ ค่อยๆแกะจะเห็นว่าไข่เริ่มมีลวดลาย
เสร็จแล้วค่ะไข่ไดโนเสาร์ของเรา
เด็กๆ อย่าลืมทำไข่ไดโนเสาร์กันที่บ้าน แล้วส่งภาพขณะทำและไข่ที่เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย